ขอให้ท่านจงภาคภูมิใจในความเป็นบัณฑิตของมศว และจงนำความรู้ไปรับใช้สังคม เพื่อนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่มศวสืบไป ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษาในวันนี้ ขอให้ทุกท่านได้นำความรู้และประสบการณ์ใช้ ในการประกอบอาชีพเพื่อพัฒนาประเทศต่อไป ยินดีด้วยครับ
ขอร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะคะ ขอให้บัณฑิตทุกท่านประสบความสำเร็จใน 3 ดีนะคะ 1 คือดีกายมีสุขภาพกายที่ดี 2 ดีใจคือมีจิตใจที่ดีงาม ประการสุดท้าย ขอให้มีความดีในการประกอบหน้าที่การงาน และก็นำความรู้ไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ ร่วมยินดีด้วยนะคะ
ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขและมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยความชื่นชมครับ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้มีชีวิตที่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ
Big congratulations ในนามของคณะมนุษยศาสตร์นะคะครูอัญชลีจันเสกยินดีกับบัณฑิตทุกท่านดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตนะคะแล้วก็ปบัณฑิตทั้งหลาย ถึงแม้ว่าทุกท่านเนี่ยจะจบแล้วเนี่ยแต่ความเป็นศิษย์เก่ามันไม่หมดไปฉันคิดว่าความผูกพันของสายใยของความเป็นมศวยังมีอยู่ตลอดไปนะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและมีแต่สิ่งดีๆค่ะยินดีอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่านนะครับ สำหรับ 3 คำนะครับที่จะมอบให้บัณฑิตในปีนี้นะครับคือคำว่าก้าวต่อไปนะครับก้าวต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับใช้ประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมมานะครับจากการเรียนนะครับเอาไปพัฒนาสังคมและพัฒนาตัวเองให้ดีๆขึ้นไปครับผมขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจครับผม
คุณเยี่ยมมาก สุดยอดมาก
จึ้งมากครับ
คุณทำได้
ยินดีด้วยนะคะ
เก่งมากค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ
คุณเก่งจัง